ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีอาจารย์ที่รักและชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ เจอกับช่องบอยนกเขาใหญ่อีกหนึ่งคลิปนะครับ ในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มสี่สิบแล้วครับ นี่แหละครับ คนนอนดึกตื่นเช้าครับ ตอนเช้าก็ไปทำงานแต่เช้านะครับ กลับมาก็มืดค่ำแล้วไม่มีเวลา ถ่ายนกนะครับเปิดแบ่งนกเลย วันนี้ผมก็มีนก พร้อมฝึกหนึ่งขุนพลนะครับ มาเปิดแบ่งกันแบบสวยๆหล่อๆนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเจ้าหนึ่งกุกนะครับ เสียงเล็กหองๆนะครับ ตัวนี้ หนึ่งกุกเสียงเล็ก แข้งสั้นๆนะครับ ตัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆปากสั้นๆเป็นนกที่ปากเบานะครับ เจ้าตัวนี้ อายุกรงหนึ่งปีกับสี่เดือนนะครับ หนึ่งกุก คารมป่าร้อยนะครับ มีหนุนอ่างสับอ่างนะครับ เจ้าตัวนี้แต่มีอ่างแค่คำเดียวนะครับ เราสังเกตดูที่ลายเม็ดคอนะครับ ละเอียดยิบเลยครับ เจ้าตัวนี้ หัว นะครับ ดูหัวดูปากนะครับ ดูแข้งนะครับ นี่นะครับ หางยาวๆนะครับ เป็นนกที่ลักษณะใช้ได้นะครับ รูปหล่อเลยทีเดียว หัวโหนกๆนะครับนี่ <laughs> ปากสั้นๆ ปากสั้นๆนะครับ ตัวนี้ปากสั้นนิดเดียว เป็นนกที่ลักษณะดีตัวใหญ่ นะครับ ลายสนับปีกก็ ใบมะขามซ้อนกันดีนะครับนี่ กลมๆมนๆ นกผัดขนเพิ่งเต็มนะครับ เจ้าตัวนี้ เป็นนกพร้อมฝึกนะครับ ยังไม่เคยเข้าพะเนียดเลย แต่อายุคงได้แล้วนะครับ ผมก็ไม่มีเวลาฝึก นะครับ ขนาดนกต่อตัวหลัก ยังไม่มีเวลาออกต่อเลยครับ นกฝึกก็ <laughs> ลืมไปได้เลยครับ ว่าจะได้ฝึกช่วงนี้เพราะว่างานค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ผมจะมาเปิดแบ่งนะครับ ในราคา ในราคานกชำนะครับ นกพร้อมฝึกกันนี่แหละ อายุได้แล้วคารมไม่ต้องห่วงนะครับ มีอ่างอยู่หนึ่งคำ พอเรียกแล้วก็หนุนขึ้นมาเป็นหนุนอ่างเลยครับ เจ้าตัวนี้ เป็นนกที่คารมดีๆนะครับ น่าฟัง รูปร่างลักษณะนะครับ น่าเลี้ยงน่าชำนะครับ นกนิ่งๆนะครับ นกอายุกงได้แล้ว เหลือแค่ เอาไปปั้นนะครับ ไปฝึกต่อกันเองนะครับ อาจารย์ท่านใดมีเวลาฝึกนะครับ มีเวลาออก ฝึกก็เอาไปก็ นะครับ ไป พักไว้สักนะครับ สักหนึ่งเดือนหรือ ถ้าเร็วกว่านั้นก็ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ อัดอาหารนะครับ พ่นน้ำกาดแดกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เอาฝึกต่อได้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้พร้อมสุดๆ ผมก็มาเปิดแบ่งนะครับในราคานะครับ หนึ่งพัน บาทไม่รวมส่งนะครับ อาจารย์ท่านใด ที่ชื่นชอบนะครับ ดูแล้วถูกตาถูกใจนะครับ บอกได้เลยนะครับ เป็นนกลักษณะ นะครับ สวยเลยทีเดียวครับ ขึ้นกรงนะครับ ขึ้นกรงไม้ก็คงจะ สวยน่าดูเหมือนกัน <laughs> นี่ผมใส่กรงพัดลมนะครับ อืม กินอาหารโชว์เลย ก็เป็นนกที่นิ่งๆนะครับ ครับลายหลังนะครับ ลายสนับปีกก็ เป็นเส้นนะครับ เป็นเส้น นะครับ ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่หมึกไม่ดำเท่าไหร่นะครับ เป็นเส้นเหมือนดินสอขีดเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้รับประกันอายุกรงดีครับ เหลืออย่างเดียวนะครับ รอการฝึกนะครับ เจียระไนนะครับ ให้เป็นนกต่อนะครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อนกใหม่นก นะครับ อายุกรงน้อยๆนะครับ นี่อายุกรงได้แล้วครับ ปีสี่เดือนนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นนกป่าร้อยนะครับ คารมไม่ต้องห่วงนะครับ เรียกคำคูคำเลยครับตัวนี้ เห็นละมุดไปไหนลูก นี่สิ ก็ประมาณนี้แหละครับ ดูลายหลังนะครับ นี่ คามตูดนะครับ นี่ลักษณะดีแข้งสั้น หางยาวนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็โทรนะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม สอง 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 แปด ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ผมรับประกันคารมเลยครับ ท่านใดที่นะครับ พร้อมที่จะเอาไป ปั้นต่อนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โทรนะครับ โทรมาเบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม สอง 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 แปด ศูนย์ ครับ แอดไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ นะครับ เป็นนกที่นิ่งๆครับ ไม่มีดิ้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ่ายกันแบบชัดๆเลยครับเนี่ย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ